ตอนนี้ เวลาบ่ายโมงกว่าครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านจ๊ะบ้านบังที่สาครครับจะกลับ จะเดินทางกลับเมืองตรังนะครับท่านผู้ชม กับเอาแกงส้มอีกนะครับแกงส้มเอาไปกินแก้บวชนะครับ โอเคได้เดินทางต่อไป เดี๋ยวค่อยมาใหม่นะครับค่อยมาใหม่ ค่อยมาช่วงเดือน ไม่ใช่เดือน ละศีลอดเดี๋ยวก็ได้กินข้าวตอนนี้เดือนบวชไม่ได้ทานข้าวครับรอละศีลอดนะครับท่านผู้ชม ไปเลย
อันนี้
ครับไปเลย
เออนำดูดิละ
นี่ นำดูดิไล
ก็ตอนนี้เดินทางออกจากเมืองสาคร สู่ เมืองตรังเลยครับท่านผู้ชมเออ นี่
เราเคยคิดเล่นกว่านั้นอย่าเล่นกว่านั้นล่ะ
เออ นั่นเลยมันเล็กเหมือนยานั่นเลย
เลี้ยวซ้ายไป ทะเลเลี้ยวขวาเข้าไปเมือง
ท่านผู้ชมเออนั่นนะเล่นอยู่นั่นนะ
เออ เล่นกันแต่ก็ไอ้กูเดินเล่นกันนะมาไม่
นี่เราเปิด เมืองน่าอยู่สู่ ประตูสู่ตารุเตา มหาขนม อะไรนั่นนะ
ขนมผูกรัก
ขนมผูกรักร้านไหนอ่ะ
ไส้ปลาไส้ไก่
ร้านอยู่แถวไหน ละฮูเหรอ
ใช่
ตอนนี้อยู่ที่ละฮูแล้วครับ
มันกี่ดินเลย
เอฟซ
กี่ดินไปนั้นนะใช่
ี มาหาขนมผูกรักไอ้เขาอีก ก่อนจะถึงบ้าน ไม่รู้อยู่ตรงไหนนี่ว่า ตอนนี้มันเดินทางมาถึง ละฮูนะครับนี่มาเจอแล้วนะครับร้าน ขนมโพกรักนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวเข้าไปชมเลยนะครับว่า อ่าร้อยไม่ร้อยเยอะไม่เยอะนะครับมาอ่าไหนอ่ะ ในขนมผูกรัก อันน่ะ ไอ้นี่อ่ะ โอ้ไหนดูดิ โอ้ไอ้นี่อ่ะนี่นี่ดูหน่อยดูหน่อย โอ้ ไอ้นี่ผูกรักนะโอ้นี่ครับ นี่เจอแล้วนะครับขนมผูกรัก อ่ะ โอ้เนี่ยครับท่านผู้ชมนี่ นี่เจอแล้วนะครับโอ้โหไอ้นู้นไอ้เอาเอานี่กันแล้วเนาะนะ น่ะ น่ะนุ่มยก นะ
เคยถูกไหม มันเป็นไส้อย่างไส้ไหม
อ่าใช่ใช่
มีจ้ะ มีสองครั้งอะค่ะ จะทิ้งเลยสองครั้ง
นี่ครับขนมโอ้โหนี่ครับนี่เยอะเยอะเลยครับ
ไอ้นี่ลงใจ
นี่ครับเจอแล้วนะครับนี่ขนม ดังที่สุดนี่ก็ทำกันเองเลยนี่โอ้ นี่ครับ โอ้นั่นมันมันมีนั่นปลานะ
ค่ะนี่แบบปลาค่ะ
อ๋อนี่ครับ
ด้านในนู้นแบบมีไส้ค่ะ
นั่นนะจะชิมไม่ได้ ถือบวช
อ๋อ
แต่หอมนะแต่ว่านะโอ้โห
โบนุ่มหมอสั่งอะไรไม่
โอ้ถือบวชอยู่ใช่ไหมคะได้งั้นชิม
ได้มา
ใช่
ได้
เออ ชิมสักห้าโลไปเลยนะ
ชิม
นี่ครับโอ้โหนี่ทำอย่างนี้กันเลยนะครับ เอฟ ซี นี่นี่นี่กลับมาเจอแล้ว ตามหาขนมอยู่ตะกี้จะจะกลับแล้วนี่แต่มาเจอโอ้โหทุบเลย ครับ เปิดทุกวันไหมกันนี่
เปิดทุกวันค่ะ
ทุกวันนะอ๋อ
อ่าหยุดวันรายอย่างเดียวค่ะ
เอาอยู่วันระยองอย่างเดียววันที่ก็ขายตั้งแต่ตั้งแต่กี่โมง
มาหกโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นค่ะแปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
อ๋อแปดโมงเช้าหกโมงเย็นครับแต่มาอุดหนุนน้องก็ได้นะครับอุดหนุนได้เนี่ยครับนี่ทำเองเลยแหละทำครอบครัวเลยนะ
ค่ะ
ครอบครัวเลยโอ้โหเก่งมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ นี่นี่นี่ครับ เข้าไปดูในเพจได้นะเดี๋ยวทำเพจทาง เฟซบุ๊ก อำนาจโพเงินแล้วก็เพจอ่าช่องอำนาจ Channel
อ๋อได้ค่ะ
ครับ เดี๋ยวทำให้ทำให้นะครับโอ้โหนี่อย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชม
ไปบ้าน
นี่ครับ
ไปบ้าน เดี๋ยวไอ้เข้าไปเลยเพจนั้นลูกแกทำเพจให้
อ่านะเดี๋ยวทำให้ทำให้ ครับทำเองเลยนะครับโอ้โหนะครับไส้ปลา
อันนั้นของเธอนะล่ะ
ขนมดังของเมืองเมืองเมืองสตูลเลยนะที่อื่นไม่มี
มาแล้วตัวเดียว
มีสตูลที่เดียวนะครับ
เพราะว่ามาเอาวันนี้ตัวเดียวกลัวว่าเขามา
เออนั่นน่ะก็ใกล้ก่อน
นี่ครับ มีสตูลที่เดียวเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูร้านนะครับท่านผู้ชม เกิดเรามาจากตรังนะครับพอถึง สามแยกนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายถ้าเลี้ยวซ้ายไปเมืองสตูลนะครับเราตรงมานะครับ เราตรงมา เรามาเจอร้านนี้นี้เลยนะครับ นี่มาเจอร้าน อ่ากะยะขนมไข่นะครับท่านผู้ชมแต่ผมก็จอดรถเนี่ยมาซื้อแวะซื้อนะครับท่านผู้ชม ว่า
ก็อังมาสับโทรศัพท์อยู่ไหน
เออเออได้อืม
โทรศัพท์อยู่ไหน ย่า เดี๋ยวเราหัวนี่มาได้มา นี่มายา เนี่ยนางรถจ้ะ เออใจ
โอ้โหนี่ครับขนมเยอะมากครับท่านผู้ชมนี่ นี่ครับทุกรสเลยนะครับท่านผู้ชมนี่อืม น่าทานทั้งนั้นนะครับนี่ไอ้นี่ไอ้นี่ก็เขาสั่งเขาไอ้นี่ก็สั่งเลย
ทำตรง
โอ้โหทำตรงเก่งนะโอ้โหนี่ทำส่งเลยนะครับพอดีก่อนฮาริยายอนี่ขายดีมากพอดีขายดีมากนะครับ ทำส่งลูกค้านะครับทำส่งทำส่งส่งลูกค้านะ
อ่ะมันต้องเล่น
นี่อันนี้เป็นปลานะครับนี่เป็นปลา
แล้วมาไม่ต้องเล่นเดียวเป็นเองใช่ไหม
นี่เป็นปลา
เรือค่ายด้วย
ตู้
ไม่ต้องเรือ
เลยเหมาเลยลูกเหมาเลย มา นี่ครับเราจะทำเป็นครอบครัวเลย ครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่ ละหูนะครับตามล่าขนม อ่าที่เขาเรียกว่าขนม ผูกรักนะครับนี่นะครับมีร้านอยู่ตรงข้ามนะครับนี่กะยะขนมไข่นะครับอยู่ตรงนี้เลยครับโอ้โหเขามาลูกค้าก็มาสั่งของหน้าฮาริรายอด้วยนะครับเยอะมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมก็ทำกันในครอบครัวเลยนะครับนะครับก็ตรงไปไปละหูนะครับนะครับอยู่ตรงข้ามอ่าจุดนี้ก็เรียกอะไรนะครับนะครับท่านผู้ชม นี่ อยู่เยื้องๆกับ ตรงนี้ เดอะละหูบูติกนะครับเดอะละหูบูติกนะครับอยู่ตรงข้าม อยู่ตรงข้ามกันเลยนะครับท่านผู้ชมนี่อยู่จุดนี้เลยนะครับ นี่เดอะละหูบูติกนี่ครับท่านผู้ชม มีรถเก่าๆสถานีรถไฟนะครับ ร้านก็จะอยู่จุดนู้นนะครับท่านผู้ชมอยู่จุดนู้นกะยะขนมไข่นะครับโอ้ผมก็เหมาเลยวันนี้นะครับเหมาเลย ขอแถมด้วยนะครับขอบคุณโอ้โหขอบคุณขอบคุณกะก็มากนะครับที่แถมให้เอาไปละสินดดนะครับท่านผู้ชมนี่เดี๋ยวเดินไปที่ร้านอีกรอบหนึ่ง นี่ครับร้านอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ โอ้โหเหมาแล้ววันนี้เหมาแล้ว เหมาแล้วครับท่านผู้ชม
แล้วนี่นะโกยเทศโกยเทศแล้วสองอันเลย เราสองอันเลยจ้า
เออ ทำเลยไก่เอาเลย ว่างโยโย่ เหมาแล้วนะครับวันนี้ลูกสาวมาเหมาแล้ว เหมาเลยลูก ไม่ได้มานานๆครับ
เอาไป จ้าพินอยู่ไหนหนูจ้าพินอยู่ต่างไปนู่นเลยวะ
อ๋อ
มันรถ
ครับโอเค จ้าขอบคุณมากครับนะขอบคุณมากครับเดินทางกลับจังแล้วโอกาสหน้ามุนใหม่ ครับ ไป โอ้เรียบร้อยแล้วครับเต็มรถเลยนะครับวันนี้เหมาเลยนะครับท่านผู้ชมในในในดูลูกดูดิ
ยานี่เหรอ
ไหนไหนโอ้โห นี่ครับขนมผูกรักเหมาเลยนะครับมาเจอร้านนี้ไม่เคยเจอร้านร้านมุสลิมเรานะครับทำขนมอย่างนี้หายากนะมากนะครับนอกจากสตูลนะครับท่านผู้ชม อำเภอละหูครับโอเคก็ได้เดินทางต่อไปเมืองตรังนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณที่รับชมแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับแต่อย่าลืมนะครับมาอุดหนุนขนม อะไรนะลูกขนมอะไรนี่ ขนมผูกรักแล้วก็
ระยะขนมไข่
ขนมไข่ กะยะขนมไข่นะครับที่อำเภอละหูนะครับโอเคคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ยะจัด